ตอนนี้นะครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นวาระวิเศษนะครับของสัปดาห์นะครับ ของรายการ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่นะครับ เปิดศักราชใหม่มาเราก็ต้องมีรายการใหม่นะครับ ในรายการ How to ดวงดีนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ เราจะมีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่ว่า How to ดวงดีที่ทำให้ดวงคุณดีชีวิตดีได้อย่างง่ายๆ by กูรูเอมมี่มีอะไรบ้าง อย่างวันนี้นะครับ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่ด้วยการใส่บาตรพระทางน้ำนะครับ ถามว่าต่างกับการใส่บาตรพระทางบกยังไง การใส่บาตรพระทางน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นการทำให้ชีวิตเราเนี่ยราบรื่นขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเคยติดขัดหรือเรื่องมีความทุกข์อะไรในใจมาเขาคนไทยในวิถีชนบทหรือว่าในวิถีโบราณเขาเชื่อว่าการใส่บาตรพระทางน้ำจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็สิ่งที่มีความทุกข์ก็จะไหลไปกับสายน้ำพระแม่คงคา วันนี้นะครับเรามาใส่บาตรทางน้ำที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ จะเป็นทุกๆวันนะครับ ไม่ใช่แค่เทศกาลทุกๆวันที่นะครับท่าน้ำนะครับ ตรงตลาดเมืองอุทัยธานีเนี่ยจะมีการใส่บาตรทางน้ำนะครับ จะตรงข้ามกับวัดอุโปสถาวนารามนะครับ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ส่งเสริมให้คนได้มีกิจกรรมทางบุญ ทางด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่รู้สึกว่าเป็นเรียบง่าย วันนี้ครับโรงเรียนของอาจารย์นิมี่ก็อยากจะบอกว่า เราก็ใส่บาตรที่ หนึ่งจะต้องมียืนพื้นเลยคือดอกไม้ ดอกไม้ก็คือดอกบัว ถ้าคนใส่บาตรถ้าเป็นวันเกิดควรใช้ดอกบัวแดง อันนี้คือไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน ถ้าเป็นวิถีปกติเราจะสามารถใส่ดอกไม้อะไรก็ได้ดอกบัวขาวได้ แต่วันเกิดตัวเองควรใส่ดอกบัวแดงนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้ธาตุในตัวเองเนี่ยได้ปรับดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือกล้วย คนโบราณเนี่ยเขาจะเชื่อคำว่าการว่ากล้วยเนี่ยจะต้องใส่เพื่อให้เกิดธาตุของตัวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การเงินเนี่ยไหลมาเทมานะครับ กล้วยจะเป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้กล้วยหอมก็ได้กล้วยไข่ก็ได้หรือกล้วยอะไรก็ได้กล้วยเล็บมือนางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ทุกชนิดนะครับ กล้วยสำคัญมาก แล้วก็จะเป็นขนมใส่ไส้กับข้าวต้มมัด คนโบราณเขาเชื่อว่าวันเกิดตัวเองเนี่ยต้องใส่ถุงเงินถุงทองนะคือขนมกล้วยหรือว่าขนมใส่ไส้ แล้วก็ข้าวต้มมัดนะครับเป็นคู่นะครับ มันหมายถึงเงินทองแล้วก็ชีวิตคู่เนี่ยหรือหรือว่าความหนักแน่นของชีวิตเนี่ยให้อยู่ยั่งยืนนานนะครับนะ แล้วก็ก็จะมีอาหารคาวก็จะเป็นข้าวอะไรก็ได้ อย่างวันนี้อาจารย์เอมี่ก็จะมีข้าวผัดกุ้งเนาะ ข้าวผัดกุ้งนะครับนะข้าวผัดกุ้งเนาะกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ กล่องละยี่สิบบาทเองนะอุทัยอ่ะเนาะก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีๆ signature นะครับแล้วก็ใส่ขนมสมัยใหม่ด้วยก็จะมีนะครับปอเปี๊ยะยวนแล้วก็แซนด์วิชนะครับเนาะ เนาะ ก็เรียกว่าปอเปี๊ยะสดเนี่ยเนาะ มันก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เสริมดวงให้กับชีวิต สิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนไทยนะครับการใส่บาตรต้องห้ามลืมการใส่น้ำคุณจะใส่กี่ขวดก็ได้หรือจะใส่เป็นโหลก็ได้เพื่อให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นนะครับ การใส่บาตรเป็นวิถีชีวิตของคนไทยเดิมนะครับที่ เสริมพลังบุญแล้วก็สืบสานสร้างให้กับพระพุทธศาสนานะครับในด้านสายมูความเชื่อเขาก็เชื่อว่าให้ตัวเองเนี่ยหมดเคราะห์แล้วก็ให้ตัวเองมีความทุกข์ให้น้อยลงไปมากที่สุดนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าการใส่บาตรนะครับทางน้ำมันจะช่วย หนึ่งทำให้ชีวิตคุณราบรื่นขึ้นแน่นอนการเงินคุณก็จะไหลมาเทมาดุจสายน้ำพระแม่คงคาแน่นอนสิ่งดีๆเนี่ยก็จะพัดผ่านเข้ามาหาเราในชีวิตสิ่งร้ายๆก็จะพัดผ่านออกไปจากชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับ How to ดวงดี by กูรูเอมมี่นะครับเปิดศักราชใหม่มาด้วยการใส่บาตรทางน้ำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ